บอนสีวันนี้สีใบสวยสดใสมากๆนะคะ พาชมบอนสีในวันนี้ สวยสดงดงามจริงๆค่ะเพื่อนๆออกสีสันสดใสเลยนะคะ อ่า อีเหนาก็สีออกชัดเจนนะคะ สีขาวสวยมากๆ ฮกหลงสีแจ่มเลย ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ สังเกตดูกระดูกใบ พื้นใบ สีออกเด่นชัด ไปดูสูตรปุ๋ยในวันนี้นะคะ ที่เราจะนำมาใส่เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่ใช้ได้ผลดีจริงๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีตรงนี้เลยนะคะผงชูรสตัวนี้ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของระบบรากนะคะ กระตุ้นกระบวนการสร้างรากนะคะ รากฝอยเกิดขึ้นดี หาอาหารเก่ง บอนสีก็เจริญเติบโตได้ดี และสีใบสวยด้วยสำหรับผงชูรส ส่วนตัวนี้เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง วิตามินก็ช่วยบำรุงให้ทุกส่วนเจริญเติบโตได้ดีนะคะ และยังช่วยให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็ว สีใบสวยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นนมรสจืดนะคะ โปรตีนจากนมก็มีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ มีแคลเซียมทำให้สีใบสวย ตัวนี้ก็ทำให้ต้นไม้ต้นบอนสีเจริญเติบโต
ส่วนตัวนี้น้ำส้มควันไม้
ได้ดีนะคะไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้ตัวนี้ก็ช่วยไล่มดไล่แมลงนะคะ ต่างๆ และก็ยังช่วยยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย เป็นสารจับใบได้ด้วย มีประโยชน์เยอะนะคะ น้ำส้มควันไม้ และตัวนี้นะคะก็คือมะนาวนั่นเองนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าบอนสีชอบความเป็นกรดอ่อนๆ สีใบจะสวย เราจะใช้มะนาวนะคะเป็นส่วนผสมในวันนี้ด้วย ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ น้ำที่เตรียมเอาไว้ตัวนี้น้ำหนึ่งลิตรนะคะเราจะตักผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตใส่ลงไปหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝา อ่า น้ำมะนาวนะคะประมาณหนึ่งลูกหั่นออกมานะคะ เป็นชิ้นแบบนี้แล้วบีบลงไปในน้ำหนึ่งลิตรแบบนี้นะคะ ส่วนเปลือกก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เปลือกก็นำไปวางเอาไว้บนกระถางบอนสีได้เลย ตัวนี้ก็จะทำให้บอนสีสีสวยนะคะ ส่วนตัวนี้น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะใส่ อ่ะครึ่งช้อน ครึ่งช้อนแบบนี้ ครึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งช้อนชา ประมาณนี้พอนะคะ อ่าใส่ลงไป คนให้เข้ากันนะคะ อ่าก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้ว อ่าตัวนี้ที่เราจะฉีดทางใบนะคะ เราเตรียมน้ำเอาไว้หนึ่งแก้ว แล้วตักตัวที่เราผสมเอาไว้เมื่อกี้นะคะ สามช้อนชา หนึ่ง สอง สาม แล้วเติมนมลงไป อ่าแล้วเติมนมลงไปนะคะ ตัวนี้เราจะนำไปฉีดพ่นทางใบนะคะ ก็กะกะเอานะคะอ่าพอประมาณประมาณนี้นะคะ ประมาณอ่าสองสามช้อนแกง หรือใครมีน้อยใส่น้อยมีเยอะก็ไม่เป็นไรตัวนมนะคะ ไปบำรุงใบอยู่แล้วอ่าตัวนี้เราจะฉีดพ่นทางใบตัวนี้เราจะไปรดราดที่ต้น เสร็จแล้วตัวนี้น้ำที่เตรียมเอาไว้ห้าลิตรนะคะ เราก็จะนำตัวที่ผสมเอาไว้เทลงไปนะคะ อ่าเทลงไปแบบนี้เลย คนให้เข้ากันนะคะ เราจะนำไปราดรดที่ต้นบอนสี ตัวนี้ก็จะใส่ฟอกกี้ฉีดนะคะ ใส่ฟอกกี้ อ่าใส่ฟอกกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดทางใบกัน ตัวนี้มีที่กรองด้วยนะคะเนี่ย อ่าน้ำ ตักลดราดไปที่โคนต้นของต้นบอนสีได้เลยนะครับ เนี่ยประมาณสองแก้ว หนึ่งถึงสองแก้ว อ่ะลดลงไปแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ แค่นี้เองบอนสีก็จะงดงามใส่ทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ เนี่ยเวลาน้ำเขาไหลลงเขาก็จะอยู่ในกะละมังถาดที่เรารองเอาไว้นะคะ ก็ทำให้เขาได้รับอย่างเต็มที่นะคะ ตัวนี้จะใส่ถาดเอาไว้ เขาก็อยู่ในถาดนั่นแหละค่ะ อ่ะใส่ลงไป เป็นการให้ปุ๋ยบอนสีนะคะ ตัวนี้ ลดลงไปเลย สีใบก็จะสวยสดใสนะคะเพื่อนๆ ส่วนในฟอกกี้นะคะ ก็บำรุงทางใบ พืชสามารถรับอาหารไปใช้ได้เลย ก็ฉีดทางใบแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ สัปดาห์ละครั้งนะคะ รับรองบอนสีของเพื่อนๆ งามสีสวยสดใสแน่นอนนะคะ ก็ฉีดแบบนี้ ทำช่วงเช้าๆนะคะ พืช ปากใบเปิดช่วงเช้าๆ ตอนนี้เขาจะรับอาหารรับ ปุ๋ยตัวนี้ได้ดีนะคะ ช่วงแต่เช้าตั้งแต่หกโมงถึงแปดโมงเช้ากำลังดีนะคะ ฉีดแบบนี้เลย เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้กับสูตรปุ๋ยดีๆที่มาแนะนำไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะเป็นเรื่องใดก็รอติดตามนะคะ เกษตรบ้านนานิตยาไปก่อนแล้วค่ะ